ทริปทีลอซูเนี่ยพี่โก้อยากไปมานานมากนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสแบบเหมาะๆสักที อันนี้เลยแบบถือโอกาสช่วงที่ฝนกำลังยังดีนะครับ น้ำยังสวยอยู่ เอาอุปกรณ์อะไรไปทำงานด้วย แล้วก็ไปเที่ยวด้วย การเดินทางไปทีลอซูเนี่ยแนะนำให้ออกจากบ้านแต่เช้ามืดเลยนะครับ เราออกจากกรุงเทพสมมุติว่าตีสี่ถึงประมาณหกโมงเช้าเนี่ยเราก็จะไปถึงที่แม่สอดนะครับ ไม่น่าจะเกินเที่ยง หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อเราก็ขับรถลงอุ้มผางทางมันจะคดโค้งมากหน่อยนะครับ ไปเรื่อยๆอาจจะมีอ้วกบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าคนเอ่อขับรถเก่งนะครับเอ่อออกจากกรุงเทพประมาณไม่เกินหกโมงเนี่ยประมาณบ่ายสามไม่เกินสี่โมงน่าจะถึงอุ้มผางแล้วนะครับเอ่อก็เข้าไปที่น้ำตกทีลอซูไปกางเต็นท์ได้เลยนะครับเอ่อลงทะเบียนที่ด้านหน้าทางเข้า แต่ว่าถ้าขับรถไม่เก่งเนี่ยแนะนำว่าไปนอนที่แม่สอดหรือไปนอนที่อุ้มผางเอ่อมืดๆก็ได้มีรีสอร์ทดีๆเยอะนะครับ แล้วตอนเช้าเนี่ยค่อยเข้าไปที่อุ้มผาง การเดินทางเราจะไปรถส่วนตัวก็ได้นะครับ แนะนำรถเก๋งที่ไม่โหลดเตี้ยเอ่อกระบะหรือ โฟร์ wheel นะครับ เช็คยางกับเบรกให้ดี หรืออาจจะเอ่อนั่งรถตู้ไปนะครับ หรือนั่งรถทัวร์แล้วก็ไปจ้างรถที่นั่นก็ได้ก็สะดวกดีนะครับ สิ่งที่นำไปด้วยแน่นอนกล้องเลนส์วายนะครับ ช่วงประมาณ สิบสี่ถึงแปดสิบห้า มิลนะครับ ได้ใช้เยอะนะอาจจะชูซูมสามกษัตริย์ มาโครหน่อยนึงอะไรเงี้ย ขาตั้งต้องติดไปไม่มีไม่ได้นะครับ ฟิลเตอร์ เอ็น ดี ฟิลเตอร์ พี แอล ฟิลเตอร์ครึ่งซีกนะครับ แบตเตอรี่เตรียมไปให้พร้อม เอ่อที่นั่นเนี่ยเราจะต้องกางเต็นท์นอนนะครับ ถ้าไม่นอนรีสอร์ทข้างนอกก็จะต้องกางเต็นท์ เพราะฉะนั้นถุงนอนเต็นท์ที่กันฝนกันน้ำค้างน้ำค้างแรงนะครับ เอ่อเสื้อกันหนาวไปหน่อยนะฮะรองเท้าที่ลุยน้ำได้กระชับหน่อยนะครับ มันไม่ได้เดินป่า trekking อะไรมากมาย ก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะมีลุยน้ำนะครับ ระหว่างทางก็มีฝนตกอยู่ปรอยๆนะครับ เดี๋ยวพี่โก้จะรีบเดินทางเพื่อไปกางเต็นท์ให้ทัน เอ่อก่อนเอ่อทีลอซูจะปิดนะครับ แล้วก็จะได้พักผ่อนวันนี้ออกมาแต่เช้า พรุ่งนี้เราจะเข้าไปถ่ายน้ำตกกันแต่เช้าเลยครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ทางเข้า ของ ด้านน้ำตกทีลอซูนะครับ ซึ่งอยู่ เลยจากจุดที่เรากางเต็นท์
กางเต็นท์
อยู่นิดเดียวนะฮะ เขาก็จะมีข้อห้ามบอกนะครับ ตัวนี้ว่า มาที่น้ำตกทีลอซูเนี่ยห้ามอะไรบ้างนะครับ เช่นอย่าให้อาหารสัตว์ป่า ห้ามตัดต้นไม้ ล่าสัตว์นี่เรื่องปกติ ไม่เผาป่า ไม่ทิ้งขยะ ไม่ส่งเสียงดังนะครับ ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พวกสารเคมีอันตราย ห้ามขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับ ห้ามสัตว์เลี้ยง แล้วก็เก็บของธรรมชาติเล่นการพนันนะครับ ถ้าทาง เล่นการพนันกับกินเหล้าเนี่ยจะเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ประวัติของน้ำตกทีลอซูนะครับ ก็ค้นพบโดยชาวกะเหรี่ยงแถวนี้เป็นเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ ก็ มีชาวกะเหรี่ยงมานะครับ แล้วตอนหลังก็ตะเวนตำรวจตระเวนชายแดนก็ใช้คอปเตอร์มาสำรวจนะครับ ปี สองห้าสองแปด นะครับ ก็เข้ามาสำรวจเป็นครั้งแรกแล้วก็มีการเผยแพร่นะครับ ผมเข้ามาที่นี่ครั้งแรกประมาณปี ประมาณ สามประมาณสามหกสามเจ็ดนะครับอ่าตอนนี้เราก็เดี๋ยวเข้าทางเข้าแล้วนะครับ ก็ มีเป็นจุดคัดกรองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคงมีเราแค่สองคนที่เดินเข้าน้ำตกทีลอซูนะครับ ไม่มีคนนะฮะก็เรามาวันธรรมดานะที่ไหนก็สวย
ค่ะ
ที่ไหนก็ไม่มีคนนะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่แน่นแน่นอนนะครับ
คนอื่นเขาเนี่ยกลับกันแล้ว
อ่าเมื่อคืนเรามีกางเต็นท์อยู่แค่สามเต็นท์
สามเต็นท์
อ่าแล้วก็มีเรา วันนี้เราเหลืออยู่เต็นท์เดียวที่เหลือกลับหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะมีเติมมาใหม่ไหมนะฮะก็ ทางเดินเขา ปู ซีเมนต์ไว้อย่างดีนะครับ อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็จะถึงตัวน้ำตกนะฮะ ตอนนี้เราใกล้ถึงตัวน้ำตกแล้วนะครับ จะได้ยินเสียงน้ำตกแบบก้องอลังการเลย
เย็น ลมเย็นด้วย
ใช่ ช่วงนี้ผ่านมาไม่ค่อยมีลมนะ
ใช่
ตรงนี้นี่ลมเย็น แต่ว่าเดี๋ยวพอเข้าไปใกล้ๆนี่ละอองน้ำจะเต็มหน้าเลนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเปียกได้ก็มาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็เปียก มีทั้งลุยน้ำแล้วก็เปียกน้ำนะ เสียงโอ้ยอลังมากนะครับ เราเริ่มเห็นน้ำตกกันแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดู น้ำตกที่ สวยงามอลังการที่สุดในเมืองไทยนะครับ ผมว่ามันน่าจะสวยที่สุดในเมืองไทยแล้วยังไม่เคยเห็นที่ไหนสวยขนาดนี้ เดี๋ยวเรามีถ่ายด้านนี้ ไปด้านโน้น ที่ถ่ายได้นะ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เดินเดินขึ้นไปเลาะขึ้นไปด้านบน นี่มันมีทางด้านนู้นด้วยนะกุ้ง แต่น้ำเริ่มน้อยลงไปหน่อยนึงแล้วนะครับ ถ้าให้สวยใสต้องมาแบบพอเปิดปุ๊บมาปั๊บ เพราะว่าด้านด้านบนนั้นน่าเริ่มน้ำเริ่มน้อยลงแล้ว ตอนถ่ายชั้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้ Variable เอ็น ดี นะครับ ในการลดแสงเพื่อให้ลาก shutter speed ให้น้ำนุ่มๆได้ ต่อมาก็ไต่ลงมาที่ชั้นล่างนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนทางมันจะลื่นมากให้ระวังนะครับ และน้ำมันจะเยอะ แต่ว่าตอนที่ไปนี่เดินสบายเลย ตรงนี้จะมีจุดถ่ายรูปที่สวยนะครับ มุมมันจะเชิดขึ้น จะเห็นน้ำตกแบบด้านหน้าใหญ่ ด้านหลังเล็กนะครับ ตอนนี้คือจุดที่เราถ่ายกันตอนเอ่อแรกนะครับ แสงมันก็จะผุบผุบโผล่โผล่ ก็จะถ่ายวิดีโอยากหน่อยแต่ภาพนิ่งไม่เป็นไรนะครับ ถ้านิ่งเนี่ยแสงมาก็สวย แสงผุบก็สวยนะครับ โดยเฉพาะตอนเที่ยงๆแสงมันลงตรง มันก็ได้น้ำเอ่อผมว่าถ้าสวยเนี่ยต้องมาตาตอนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผาด้านบนที่เราจะเห็นนะฮะตรงด้านนู้นเนี่ย มันจะมีน้ำเต็มนะครับ ตอนนี้คือน้ำมันน้ำมันเริ่มเอ่อผาบนน้ำมันเริ่มน้อยไปหน่อย นะครับ ผมคิดว่าน้ำต้องเยอะกว่านี้ นะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่ม เริ่มจะไม่สวยแล้ว แต่ว่ามันมาไม่ยากแล้วครับ เราไปได้เรื่อยๆอ่ะขึ้นไปเลยที่รัก แล้วใครทิ้ง ขวดน้ำไว้ตรงนี้เนี่ย ชั่วร้ายจริงๆ อ่ะ พาเมียมาลำบาก <laughs> อ่ะ เออ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เมียมุดได้ อ่ะ นั่นน่ะ <laughs> อะไรเนี่ย อ่า ง่ายจะตาย <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ ซึ่งถ้า เอ่อ น้ำมันไม่เยอะมาก ไม่หนักเนี่ย เราจะสามารถ เอ่อ ไต่ขึ้นไปได้ แต่ให้ระวังหน่อยนะครับ แต่ดูเรื่องความปลอดภัยอย่าเสี่ยงนะฮะ ทางก็จริงๆไต่ไปได้ไม่ได้อันตรายนะครับ ถ้าไม่มีน้ำป่า มันเป็นหินปูนมันไม่ลื่น
น้ำเย็นมากเลย
ฮะ
นี่น้ำเย็น
อะไรนะ
น้ำเย็น เย็นแบบเย็นเจี๊ยบอ่ะ
ถ้าลื่นตรงนี้นี่ฮาเลยนะ ภรรยาผมเขาบอกว่า ผ่าน แต่วิมานทิพย์มาแล้วที่ไหนก็ง่ายๆ <laughs> เวลาไปนะครับก็ช่วยๆกันนะครับ พยายามใช้สองมือสองขาช่วยกันปีนป่ายนะครับ เอามือจับขาตะกุยอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดไปเป็นหมู่คณะนะครับ ก็อาจจะต้องหาเชือก โยงจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเวลามีอุปกรณ์กล้องเนี่ย ถ้าตกน้ำไปคงไม่สนุกแน่ๆ ส่วนกระเป๋านะครับ คลุมเลนส์ cover เอาไว้กล้องถ้าต้องออกมาข้างนอกเนี่ย ก็เอาถุงพลาสติกนะครับ หรือผ้าพันไว้เพื่อกันฝนกันกระแทกกันขูดขีดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ เราจะไปยังแอ่งที่สวยที่สุด นะครับ มันมันมี แอ่งนี้ปกติเขาถ้าหน้าร้อนหน้าแล้งก็เล่นน้ำได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้เล่น
โอ้ยมีปุ้งด้วย
อ่าอ่าก็จับดี อ่ะ
มันตะขบตะขาบอะค่ะ มันเป็นเหมือนตะ
สีแดงๆเนี่ยนะ
มันเป็นเหมือนตัวตะขาบเลย
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็ไม่ใช่ตะขาบ
มันขึ้นยังไงวะ
ก็ <laughs> นี่ไงแค่ถ่าย ดูดูท่าเมียผมครับหนึ่งสองสาม เช็คตัวไปเลยอ่า อย่างนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราขึ้นมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ ultra wide แบบ สิบสี่ มิลนี่ยังเหนื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ควรจะต้องมีฟิลเตอร์ เอ็น ดี เอาผ้าเช็ดน้ำไปด้วยนะครับ ตรงนี้แบบรองน้ำหนักมาก ยังไงก็เปียกแน่นอน น้ำตกทีลอซูช่วงบ่ายนะครับ แสงมันจะสวยมาก เอ่อ ผมแนะนำให้อยู่นะครับ เอ่อ มันจะเป็นย้อนแสง ถ้ามันมีละอองน้ำเนี่ย มันจะได้ลำแสงที่หน้าน้ำตกนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ เอ่อ ออกจากตัวน้ำตกเนี่ยก่อนประมาณสัก สามสี่ ก่อน ก่อน สี่โมงอะครับ เพราะว่าเขาให้ออกจากน้ำตกไม่เกิน ห้าโมงเย็นนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็จะผ่านน้ำตกเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีแอ่งน้ำค่อนข้างใหญ่เลย ตรงนี้น้ำใสไหลเย็นนะครับ ก็น่าจะลงเล่นน้ำได้นะฮะ ยังไงถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าให้ลงไหมนะฮะ ก็ดูปลอดภัยดีนะครับ รากไม้ก็สวยด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราแบบแสงดีๆมีเวลานะครับ เรามาปั้นมุมน่าจะได้อยู่ ถัดไปหน่อยก็จะเจอต้นยางใหญ่มากนะครับ สูงน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรได้ เห็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชื่นใจนะฮะ อยากให้มันมีเยอะๆ แล้วก็อยู่ไปยาวๆ อยู่ไปทุกที่นะฮะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าป่าเคยถูกสัมปทานมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้นไม้ใหญ่ไม่ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ ถ้าใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ว่าก็เต็มไปด้วยต้นไม้ก็ยังพอมีอนาคตนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่เกือบเกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ ก็จะให้เห็นบรรยากาศของ เอ่อ ลานกางเต็นท์ตอนเช้ามันก็จะมีหมอกลงนะครับ แต่ว่าวันนี้หมอกไม่ไม่ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวานเยอะกว่า
เอ่อเมื่อวานหนากว่า แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นนะครับ นี่คือบริเวณที่เรากางเต็นท์นอนน้ำค้างจะแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลืมเอาสมอบกมา <laughs> งงมากเลยว่าทำไมสมอบกไม่อยู่ในเต็นท์นะครับ ก็เลยเอาไม้ไผ่ มา มาตัดแล้วก็ทำสมอบกแทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไม้ไผ่ไปใช้ที่ที่นู่นด้วยนะฮะ ก็ดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ก่อนนะครับ นี่น้ำแบบ เอ่อ น้ำนี่เต็มรถเลยนะครับ เนี่ย มีแต่น้ำไปหมดนะฮะ แล้วก็บรรยากาศนะฮะ คราวนี้ เดี๋ยวเราแนะนำแถวๆนี้หน่อยเนาะ นะฮะก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะปกติลานกางเต็นท์ก็อาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ย มีลานกางเต็นท์หลายลานนะครับ เขาจะรับวันหนึ่งได้ไม่เกินเท่าไหร่นะสองร้อยคน นะครับนักท่องเที่ยวไม่เกินสองร้อยคน แล้วก็จะมีบ้านเป็นบ้านพักรับรองนะครับ ซึ่งเราเอ่อ ต้อง ทำเรื่องถ้าจะขอบ้านพักรับรองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราปกติก็ไม่ค่อยขอกันนะครับ เราก็มากางเต็นท์ นะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่หลังนะครับ
มีที่นี่มีสองหลัง
เอาไว้ ใช่ ส่วนใหญ่เนี่ย
สองสามหลัง
บ้านพักรับรองของ เอ่อ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาจะเอาไว้สำหรับพวก คนที่มาศึกษามาเป็นนักวิจัยเป็นอะไรพวกนี้
อืม
ที่เข้ามาในพื้นที่แล้วมาอยู่หลายๆวันนะครับ อันนี้เข้ามาแบบมาทำประโยชน์ให้กับ เ, เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ โอกาสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่นี่ที่นี่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ทั้งการทำอะไรทั้งหมดจะต้องใช้โซลาร์เซลล์ มาที่นี่ถ้าเป็นไปได้ก็เตรียม ถ้าจะใช้ไฟก็เตรียมไฟมาเองนะครับ เตรียมอะไรมาเรียบร้อยก็อย่ามาอย่าให้เจ้าหน้าที่เขาใช้ทรัพยากรนะครับ เออถ้าเราไปใช้ของเขาเยอะเนี่ยเขาจะไม่พอใช้นะฮะแล้วก็ก็จะมีห้องน้ำนะฮะเป็นห้องห้องน้ำที่ทำดีมากนะครับแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องสุขาแบบฉี่ได้อึได้นะครับแต่ห้องอาบน้ำเนี่ยจะมีบางที่เท่านั้นเองนะครับก็ห้องน้ำสะอาดสะอ้านกว้างขวางโอโถงนะฮะน้ำสะอาดนะครับรู้สึกจะเหมือนน่าจะเป็นน้ำบาดาลนะครับแล้วก็นี่ก็นี่ก็แผงนี่ก็โซลาร์เซลล์อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีอาคารที่ทำการนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักขวามือนะครับก็จะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่เป็นโรงเก็บอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับสวัสดียามเช้าครับ ครับเดี๋ยวกำลังเอากล้องสามหกศูนย์ไล่ถ่ายบรรยากาศรอบด้าน ใช่ใช่ได้ได้ฮะเดี๋ยวนี่อันนี้ก็คุณพีทนะครับเราเจอกันเมื่อวานอ๋อไม่กำลังพูดใส่กล้อง ครับอันนี้อันนี้คุณพีทนะครับเจอกันเมื่อวานก็พีทเป็นครอบครัวที่ชอบเที่ยวมากนะครับทำทำงานอยู่ ซี พี นะครับแล้วก็เราก็มามาเจอกันคอเดียวกันคุยกันถูกคอมากจน
คุยเรื่องรถก่อน
คุยเรื่องรถเราเมื่อวานเราไม่คุยเรื่องรถเลยเราก็คุยกันจนถึงนู่นนะฮะห้าทุ่มนะฮะคุณพี่ก็ใจดีชวนเราทานข้าวด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนี่นี่เป็นรถแบบครอบครัวนะครับอ่าลองดูนะครับอันนี้นิสสันนาวาร่าที่ที่ถูกดัดแปลงตกแต่งนะฮะให้เป็นรถสำหรับพาครอบครัวท่องเที่ยวนะครับอันนี้นี่
ใช่ใช่ค่ะ
ติด พร้อมติดวินนะฮะแต่ว่ายังยังไม่ได้ใส่แล้วก็ใส่ยางมัดทะเลนนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ได้เดี๋ยว
ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยลุยไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็ทำช่วงล่างทำอะไรหมดยกสูงขึ้นมานะครับแต่ว่าที่ที่น่าสนใจมากก็คือเขาจะมีเต็นท์ด้วย
ได้ วันนี้วันนี้หมอกน้อยนะคะ
นะครับ ก็ มีเต็นท์สำหรับนอนอยู่ด้านบนเลยนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานเยอะกว่านี้
แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำส่วนตัว
ใช่ค่ะ
นะครับมีห้องอาบน้ำมีฝักบัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น
มาสะดวกให้มาบ่อย
อ่านี่นี่นะนี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งของการตั้งแคมป์แบบครอบครัวนะครับแล้วก็สามารถทำกับข้าวทำอาหารอะไรได้หมดเลย
อีกหน่อยเราจะมีแบบนี้หรือเปล่า
<laughs> นั่นนะนะครับนี่
พี่ลองเชียร์ให้เราซื้อเต็นท์แบบนี้อยู่
พี่ลองพี่ลองเชียร์อยู่ <laughs> นะนะครับอันนี้อันนี้สามารถไปตั้งแคมป์ได้ทุกที่ครับรถก็ลุยเข้าไปได้แล้วก็ตั้งแคมป์ด้านบนก็ข้อดีก็ปลอดภัยด้วย
อ๋อต้นกาแฟเหรอคะ
อืม โอ้
ดีเลย
นี่มาถึงกันแล้วนะครับในที่สุดก็มาถึงอย่างแท้จริงว่าถ่ายคู่กับป้าย
ใช่เรามาถึงแล้ว
<laughs> นะฮะปึ๊บนี่ มีแมงมุมอยู่นี่เลย
อุ้ยที่นี่ยังตัวเล็กตั้งที่เมื่อวานตัวใหญ่
นี่ เจอแมงมุมตัวใหญ่เยอะมากนะครับที่นี่ มันจะมีศาลานะครับ สามารถไปนั่งกินข้าวทำกิจกรรมตรงนี้ได้ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ปิด แล้วก็จะมี information ต่างๆ เกี่ยวกับน้ำตกทีลอซู แล้วก็ที่เที่ยวตากนะครับ ลองเข้าไปดูได้ครับ อ๋อ เป็นไมโครโฟนครับ อันนี้ไมโครโฟนเป็นไมค์ wireless แล้วก็อันนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ใช่ <laughs> นะฮะอืมครับเดี๋ยวเรามาดริฟกาแฟกันนะฮะ
ขอน้ำหน่อย
<laughs> วันนี้ผมเดินทางออกจากทีลอซูนะครับ ไปค้างที่อำเภอพบพระ ซึ่งก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่อยู่หลายที่เหมือนกัน เอ่อ เช่นน้ำตกพาเจริญนะครับ อันนี้ เอ่อ แนะนำให้แวะนะครับ ถ้าน้ำเยอะๆจะสวยมาก แล้วก็มีดอยป่าหวายเป็นดอยเปิดใหม่นะครับ ก็สวยดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ ถ้ำสีฟ้ากำลังฮิตเลยนะครับ เป็นถ้ำที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ถ่ายรูปได้สวยนะครับ เดินทางสบาย ก็แนะนำให้ออกจากที่ เอ่อ ทีลอซูประมาณสักไม่เกินเที่ยงนะครับ หรือไม่เกินบ่ายสองนะฮะ แล้วก็จะถึงที่พบพระน่าจะประมาณ สี่ห้าโมงเย็นสบายๆนะครับ เจอกันตอนหน้าครับ